นี่แหละ ถ้าโยมเข้าใจอย่างนี้ทำได้อย่างนี้ เข้ากระแสแล้วนะ พระโสดาบันแล้วนะ บรรลุแล้วนะ โยมบรรลุหรือยัง
ยัง
เทศต่อถ้ายังไม่บรรลุ เอาให้โยมบรรลุโสดาบันให้ได้วันนี้ มันจะง่ายขนาดหรือมันจะไปยากอะไรล่ะแค่โสดาบัน มันไม่ได้ยากนะละกิเลสได้กี่ตัว สาม มีอะไรบ้างสักกายทิฏฐิ อาตมาเทศน์ในฟังแล้วสักกายทิฏฐิอัตตาตัวตนยังไงอนิจจังทุกขังตาเป็นยังไงเมื่อกี้ ชัดเจนแล้วใช่ไหมชัดแล้วนะ นั่นคือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ไม่ลังเลสงสัยในคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วทฤษฎีการเกิดกิเลสทฤษฎีของอริยสัจสี่เนี่ยทฤษฎีของปฏิจจสมุปบาทเนี่ย หลังจากทุกขังตาเราพิจารณาเห็นลึกซึ้งเข้าใจเนี่ย ไม่สงสัยหรือว่านี่เป็นไม่ใช่ทาง นะหายสงสัย ว่าการเกิดกิเลสมันเกิดอย่างนี้เกิดจากผัสสะ เห็นไหม รูปกระทบตาก็อายตนะภายในภายนอกผัสสะกันแล้วเกิดเจตสิกเข้ามาปรุงแต่งจิตเหมือนจะมาผสมน้ำให้ดูเหมือนไม้ขีดไฟอ่ะ มันเกิดนี้เชื่อตามนี้แน่นอนไม่สงสัย ตัดวิจิกิจฉาไปได้แล้ว เห็นไหม แล้วศีลตปามาสอ่ะความงมงายอ่ะ เมื่อเรายึดมั่นตรงนี้ได้แล้วเข้าใจอย่างนี้อย่างแจ่มแจ้งด้วยปัญญาชอบแล้วความโง่งมงายต่างๆโอ้ยเคยไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเคยไปรดน้ำมนต์ตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหมเคยไปดูลายมือเคยไปผูกข้อต่อแขนเคยไปโอ้ยสารพัดที่จะไปนะเคยไปบนบานศาลกล่าวตรงนั้น เรารู้ว่าโอ้ อันนั้นไม่ใช่ทางเราหลงมานานแล้วมันจะผุดขึ้นมา ไม่ต้องไปใครโดนหมอหลอกอีกแล้วโดนสินแสหลอกอีกแล้ว มันจะละไปได้ในตัว เพราะปัญญามันเห็นชอบ เนี่ยโสดาบันง่ายไหม ละได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ถ้ายังไม่ได้ต่อ
ได้แล้วค่ะ
เอาให้บรรลุโสดาบันไปเลย
ได้แล้วค่ะ
ต่อได้แค่5 นาที
5 นาทีเหรอโอ้ ก็ยังดีนะ5 นาทีนะเอา5 นาทีก็5 นาที เอาฟังทีนี้ฟังเอา5 นาทีก็5 นาทีถ้ามันยากอามาจะเล่าให้ฟัง มันอยู่กับตัวเรานี่ มันยากตรงไหนล่ะ กายเราอย่างไรกายคนอื่นก็อย่างนั้นกายเราอย่างไรกายคนอื่นก็อย่างนั้นกิเลสเราอย่างนั้นกิเลสคนอื่นก็อย่างนั้นเห็นไหมการเกิดกระดับกิเลสก็อย่างนี้เหมือนกันหมด ถ้ามันยากจริงนะธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยนะ เด็กหญิงวิสาขาแค่7 ขวบ บรรลุธรรมได้อะเด็ก7 ขวบอะเรากี่ขวบแล้วตอนนี้ <laughs> ถ้ามันยากจริงเด็ก7 ขวบจะบรรลุธรรมได้ไงเอามาคุยกันเอา เห็นไหมแต่ธรรมะพระเจ้าไม่ได้ยากเลย เห็นไหม คนอ่านหนังสือไม่ได้ก็สามารถศึกษาธรรมะพระเจ้าเข้าธรรมะพระเจ้าเข้าใจและสามารถบรรลุธรรมเป็นอรหันต์ได้ เพราะธรรมะพระเจ้าอยู่ตรงนี้ ไม่โยมจะไปเข้าใจว่าโอ้ท่านศึกษาสูงเรียนตรีโทเอกเป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์จบประโยค 9ท่านคงจะรู้เข้าใจย้ำทำดีท่านคงจะบรรลุธรรมอย่า มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย เกี่ยวกับกิเลสต่างหากบางทีรู้มากยากนานขึ้นปะเห็นไหมรู้มากกิเลสมากอีกอัตตาตัวตนมากขึ้นสักกายทิฏฐิมากขึ้นเห็นไหม น่ะเห็นไหม บรรลุธรรมหรือยัง ยังต่อ <laughs> เห็นไหมมันไม่ยากเลยใช่ไหม เนี่ยถ้าพูดอย่างอาตมาพูดอ้าวฟังจะสรุปจบแล้ว เอาหลักธรรมวินัยไปจับดูสิ ทะสวาขาโตภควตาธัมโมธรรมะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตาตัดไว้แล้วมีใครเปลี่ยนแปลงได้ไหม อนิจจังเป็นนิจจังได้ไหมไม่ได้ทุกขังเป็นสุขขังได้ไหมไม่ได้อนัตตาเป็นอัตตาได้ไหม เปลี่ยนแปลงไม่ได้นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วไม่ขาดไม่เกิน เห็นไหมสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก เราพิจารณาตามเห็นจริงตามนี้ไหม สันทิโก นะ อากาลิโกไม่จำกัดการ ภพชาติ นรกสวรรค์อยู่ตรงนี้อยู่ปัจจุบันนี้เราเห็นมันผุดมันเกิดมันดับภพชาติเกิดดับของกิเลสไม่ใช่ว่าตายแล้วไปเกิดอยู่ตรงนั้นไปตายแล้วไปผุดอยู่ตรงนั้นตรงนั้นอันนั้นเราพิสูจน์กันไม่ได้ มันไกลเกินแต่ที่พิสูจน์แบบไม่ได้อากาลิโกไม่จำกัดในเวลาเราปฏิบัติเมื่อได้ผลเมื่อนั้นนรกอยากเห็นเรานั่งสมาธิดูสวรรค์อยากเห็นนู้นอันนี้ อันนี้ผ่านอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ที่ใจเราเนี่ย อากาลิโก เอหิปัสสิโกท้ามาพิสูจน์ มาใครจะมาสูตรธรรมะของตถาคตเจ้า เชิญนักปราชญ์ทุกศาสนามาเชิญลัทธิสมัยนั้นมาทุกศาสนา เราตัดตรงไหนไม่จริง มาคัดค้าน มีศาสนากล้าขัดกล้าพูดอย่างเงี้ย มีพุทธศาสนาเดียวที่กล้าพูดอย่างนี้เอหิปัสสิโกท้ามาพิสูจน์ เห็นไหม เห็นไหมโอปริโกน้อมเข้ามาเชื่อได้เนาะเห็นได้เนาะสันติโกเห็นเองได้ปัจจตังเวทิตโพวิญญูอันวิญญูชนจะพึงรู้เฉพาะตน เราปฏิบัติธรรมไปแล้วสุขมันเป็นอย่างนี้ทุกข์มันเป็นอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมเรารู้เองเห็นเองไหม นั่นแหละปัจจตังเวทิตโพแล้วเข็มกระดิกไหม มิเตอร์นี้กระดิกไหม ใครมาพูดก็ตามถ้าเอาหลักธรรมคุณหกบทไปจับเข็มไม่กระดิกหนึ่ง พิสูจน์ไม่ได้ ไม่เป็นอากาลิโก เห็นไหมล่ะ ไม่เห็นเองได้ เข็มไม่กระดิกเลยอาจารย์ ไม่ใช่คำสอนพุทธเจ้า เอาแล้วจบแล้ว โอ้สาธุเลย <laughs> เอาละเนาะเอาสุดท้ายนี้โอ้เลยเวลามันอาจารย์มาไปโลดนะ <laughs> เลยละก็นะก็1 ชั่วโมงพอดีแหละนะ
สงสารพระอาจารย์นั่งฟังตลอดเลย
เอาสุดท้ายนี้อาตมาภาพ ขออำนวยพรญาติโยมสาธุชนหลายที่มาปฏิบัติธรรมกันนะคราวครั้งนี้นะจงบรรลุเป็นพระโสดาบันในชาติปัจจุบันอันเร็วนี้ ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานด้วยเถิด เอาละ มาฟังตรงนี้ สาธุอาจจะไม่จบเนาะ เข้าใจง่าย ก็มันไม่ยาก นะ เอาแค่นี้นะเนาะ